คลิปนี้น้ำหนึ่งจะมาพารับชมตัวรถอัลติสนะคะ ก็ในช่องน้ำหนึ่งพาชมรถมือสองค่ะพี่ๆขาใครที่มองหารถอัลติสอยู่หรือรถเก๋งขนาดกลางค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้พารับชมเดินชมเรื่อยๆแล้วกันเนาะใครสนใจนะคะ รถรุ่นไหนคันไหนก็สามารถแวะเข้ามาทักทายคุยกันได้นะคะพี่ๆขาเอาละค่ะนะคะสนใจยังไงก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์พาชมรถมือสอง พี่ๆค่ะ ตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งกรุงเทพพี่ๆค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพารับชมนะคะ ตัวอัลติสกันดีกว่า แล้วก็ตัวเก๋งกลางเก๋งเล็กอ่ะเดี๋ยวพาชมกันเลยดีกว่า สนใจยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งจะนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ พี่ๆคะใครที่มองหารถอยู่นะ น้ำหนึ่งจะบอกว่ารถอัลติสนะคะ ที่เพชรยนต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นรถหน่วยงานนะ เป็นรถหน่วยงาน รถปลดระวางจากบริษัท Vios ด้วย Fortuner ด้วยนะคะ รวมไปถึง Civic บางคันนะ แต่ถ้าเป็นรถบางทีรถไม่น้อยๆก็จะเป็นรถที่เจ้าของเดิมไม่สามารถส่งต่อได้นะคะะเดี๋ยวในคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆกันเหมือนอัปเดตสต็อกของสาขาหนึ่งกันดีกว่า พาไปรับชมหลายๆเอาแบบออกแนวไลฟ์สด <laughs> ดีกว่าไหมนะคะเอาละค่ะคันนี้นะคะมาเริ่มจากคันแรกคันนี้เป็นโฉม All New นะคะเอ่อส่วนใหญ่แล้ว Altis เนี่ยจะมีเป็นตัว หนึ่งจุดหก นะคะแล้วก็ หนึ่งจุดแปด ส่วนที่เพชรยนต์เนี่ยที่น้ำหนึ่งรีวิวบ่อยๆก็จะเป็น หนึ่งจุดหก จี นะ หนึ่งจุดหก จะเป็นตัว G ส่วนจุด หนึ่งจุดแปด ก็จะมีเป็นพวก S Sport บ้าง S Sport Option บ้างนะคะรวมไปถึงตัว S บ้างนะคะแล้วก็หลังๆเนี่ยจะมีพวกรุ่นอ่าเขาเรียกว่าเป็นตัว จี อาร์ Sport เข้ามาเพิ่มมีทั้งสีแดงนะคะแล้วก็สีดำก็ถ้าใครสนใจหรือติดตามช่องน้ำหนึ่งไว้นะคะพี่ๆขาก็อาจจะได้รับชมรุ่นแตกต่างกันไปอ่ะมาเริ่มคันแรกกันดีกว่านะคะคันนี้นะคะเป็นตัว Altis หนึ่งจุดแปด เออ หนึ่งจุดหก จี ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน พี่ขาคันนี้ไมล์ สามหมื่นสี่พัน โล สามหมื่นสี่พัน โล ไมล์น้อยมากเปิดมาเจอคันเดียวล็อตนี้จะเป็นรถหน่วยงานที่ไมล์น้อยมากๆนะคะไมล์น้อยมากๆใครที่แบบว่ามองหารถ Altis หนึ่งจุดหก จี เอาไว้ใช้งานนะคะแล้วก็ไมล์ สามหมื่นสี่พัน โลด้วยน้ำหนึ่งแนะนำคันนี้ค่ะค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน นะคะพี่ๆขาสนใจไงทักมานะคะมาคุยรายละเอียดได้คันนี้จะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าได้เป็นโครเมียมแบบเส้นเดียวค่ะนะคะ ตัวนี้เป็นโฉม All New ส่วนเบาะด้านในนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะแบบสี two-tone สีเทานะคะ ตัดกับสีเบจค่ะพี่ๆค่ะ ได้เป็นสีเทาตัดกับสีเบจ อันนี้คือภายในโฉม All New นะ โฉม All New จะได้เป็นแบบนี้แล้วนะคะ ใครที่ติดตามในส่วนของ Toyota Corolla Altis อยู่หรือเป็นสาวกอยู่เนาะ จะรู้ว่าภายในภายนอกตัวโฉม All New จะแตกต่างกับตัวโฉม Minor Change คันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ไมล์ สามหมื่นสี่พัน คุ้มสุดมาดูสภาพรถมาทดลองขับได้ แล้วก็ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจนะคะ มาดูอีกคันนึงค่ะ คันนี้โฉมหน้าเดียวกันเป็นตัวโฉม เอ่อ หนึ่งจุดหก จี ตัว All New เหมือนกันตัวนี้จาก สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า เหลือเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน คันเมื่อกี้ไมล์น้อย ไมล์ สามหมื่นสี่พัน โล ก็ราคาก็จะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น ส่วนคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน พี่ๆคะก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆ แปดพัน ต้นๆ คันนี้นะคะ ก็ไมล์อยู่ประมาณแสนเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ลืมแล้ว แสนสาม เออ แสนห้า ไมล์อยู่แสนห้าค่ะ สี่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ก็ได้โฉมเดียวกันค่ะ แต่เลขไมล์ถ้าขอคนที่ไม่ได้ซีเรียสเลขเลขไมล์ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์แสนห้าถือว่าระยะทางเหมาะสมนะ นะ เหมาะสมอยู่ เอามาดูอีกหนึ่งคันค่ะ ตัวนี้เป็นตัวสีขาวนะคะ ก็ได้ชุดแต่งเลยดูได้ล้อแม็กแต่งมาด้วย คันนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด S Sport สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โล คันนี้น้ำหนึ่ง เอ่อ รีวิวเดี่ยวไปแล้วนะคะ พี่ๆ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ แบบรีวิวแบบเต็มคัน คันนี้ใครสนใจเข้ามาทดลองขับได้ตัวเนี้ย ตัว S Sport เนี่ย เขาจะได้ เอ่อ ชุดแต่งรอบคัน แต่ว่าคันนี้ อันนี้น่าจะเป็นตัว S ตัว S Sport อย่างเดียว อ่ะ ตัวนี้เป็นตัว S Sport อย่างเดียวไม่ใช่ออปชันนะ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งจุดแปด S Sport นะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ชุดแต่งรอบคัน อันนี้ก็เจ้าของเดิมมีการทำแม็กมานะคะ อ่ะ ได้คาลิปเปอร์มาด้วยนะคะ อ่ะ นี่ แม็กก็แต่งซิ่งเลยนะคะ อ่ะ นี่น้ำหนึ่งให้ดู ตัวนี้น่าจะได้โช้คเดิมนะคะ ก็ติดคิ้วกันศาสตร์ให้เรียบร้อยนะคะ สนใจยังไงทักมา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โล ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นโฉม เอ่อ minor change คือจะเป็นโฉมนี้ก่อน และถึงจะเปลี่ยนเป็นโฉม all new ตัวนู้นนะคะ ก็จะได้เป็นโฉมนี้ก่อน อ่ะ แล้วก็มาดูอีกคันนะ มาดูโฉม all new อีกหนึ่งคันค่ะ พี่ๆขา ตัวนี้เป็นตัวโฉม หนึ่งจุดหก จี โฉม all new คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า อ๋อ ไมล์ หนึ่งแสนโล หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โล ก็ สี่เจ็ดเก้า เออ สี่เก้าเก้า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะพี่ๆค่ะ แต่ถ้าพูดถึงความคุ้มนะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เพิ่มอีกนิดนึง เอาไมล์สามหมื่นดีกว่า นะพี่ สนใจก็เข้ามาดูค่ะนะคะ ก็มามาเลือกเลยอาจจะถูกโฉลกคันนี้ก็ได้นะ ก็ใครที่แบบว่าเอ้ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องไมล์ไม่ได้ซีเรียสเรื่องปี ถูกโฉลกเลขทะเบียนแล้วก็ตัวรถ บางคันลูกค้าบางท่านเนี่ยเข้ามาดูรถเอ่อ มาเออมาเลือกรถใช่ไหมแต่บางทีรถเลือกกลับนะ รถเลือกเราค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้จะได้เป็น อัลติสนะคะ เป็นโฉม Minor Change ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ สี่แสนเก้า สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน โลนะคะ ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน โล นี่ค่ะ สนใจคันนี้ก็มาดูคันนี้ได้ สี่แสนเก้าพัน ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ อ๋อ เจ็ดพัน หกพัน ปลายๆ เจ็ดพัน ต้นๆ ค่ะ พี่ๆค่ะ นะ แล้วก็ตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้เป็นปี สองพัน อ่า อันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เอง ปี สิบแปด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน โลก็จะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆ หกพัน ปลายๆ อันนี้คือโฉม Minor Change จะได้เป็นเบาะสีเบจ นะ เป็นปุ่ม Push Start ค่ะ ถุงลมนิรภัย เจ็ด ใบนะคะ ได้ถุงลมนิรภัย เจ็ด ใบ การันตีสภาพเดิมเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถ อ่า เข้ามาดูตัวรถได้ เข้ามาทดลองขับได้ อาชีพอะไรที่ออกง่าย พนักงานบริษัท ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ พี่ๆขา นะ จะออกง่าย อ่ะ สีขาวก็มีค่ะนะคะ ตัวนี้เป็นโฉม All New นะ อัลติสโฉม All New สีขาว ตัวนี้นะคะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น ปี สิบเก้า นี้ไม่แสนสองได้สีมา บางรุ่น บางคัน สีขาวเพิ่มเงิน บางคัน สีบรอนเงินเพิ่มเงิน ใช่ไหม บางรุ่น ก็อยู่ที่รุ่นด้วย อ่ะ สีดำนะคะ คันนี้ก็มีสีดำ ตัวนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด S Sport Option นี่คือ S Sport Option สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ไมล์ เก้าหมื่นหนึ่ง ปี สิบเจ็ด อันนี้เป็น E Sport Option ก็จะได้ชุดแต่งรอบคันเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะแบบเป็นตัวท็อปเข้ามาหน่อยนะ พวกตัว หนึ่งจุดแปด พวกตัวสปอร์ตเนี่ย ภายในเขาจะได้เป็นสีดำ รถสปอร์ตภายในจะได้เป็นสีดำ นี่ค่ะ ให้แบบดูทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ถ้าอยากได้ภายในสีดำก็ต้องตัวเป็นตัว S Sport ค่ะ ไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน โล ปี สองพันสิบเจ็ด ถือว่า ระยะทางเหมาะสมนะคะ ถือว่าระยะทางเหมาะสม ไมล์ไม่เยอะเลย อ่ะ ตัวนี้เป็นโฉม All New ค่ะ พี่ๆขา ตัวนี้เป็นโฉม All New คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ปีสิบเก้า อ๋อ นี่ไมล์เก้าหมื่นสาม ไมล์เก้าหมื่นสามพันโล ก็ถ้าอยากเอาแบบว่าเอ่อผ่อนสบายลงมานิดนึง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ไมล์เก้า อ่า หมื่นโล ไมล์เก้าหมื่นโลเป็นคันนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นโฉม minor change นะคะ โฉม minor change คันนี้ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด อันนี้ไมล์แสนหกสามแปดเก้า คันนั้น สี่แปดเก้า นะ อันนี้ สามแปดเก้า นะ ห่างกันแสนหนึ่งนะคะ พี่ๆค่ะ ตัวนี้เป็นโฉม minor change นะคะ เป็นโฉม minor change หรือตัวนี้นะคะ จาก สี่แสนเก้าพัน เหลือสี่ เหลือ สามแสนแปดหมื่น อันนี้ปี ปี สองพันสิบแปด ไมล์แสนหก โฉม minor change สภาพรถสวยจริงๆค่ะ เนี่ยให้ดูรถทุกคัน ถ้าเอารถออกไปและเจอหลักฐาน มีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานเข้ามาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนพี่ๆค่ะ รถทุกคันเราการันตีตัวนี้มีเซ็นเซอร์ถอยมาด้วย ส่วนใหญ่แล้วนะจะเป็นรถหน่วยงาน รถปลดระวางจากหน่วยงานค่ะ พวกอัลติสข้อดีคือหนึ่งเราสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปได้ข้อสองรถพวกนี้เขาจะเช็คระยะเข้าศูนย์เช็คระยะตรงตลอด ถ้าสนใจยังไงก็ทักหาน้ำหนึ่งได้นะคะ พี่ๆค่ะเรามีรถให้เลือกเนี่ย นอกจากอัลติสแล้ว Civic เราก็มีน้ำหนึ่งพาไปดู Civic ก่อนไหม คือในคลิปนี้นะคะ จะพาไปดูหลายๆคัน จะพามาอัปเดตสต็อกกันค่ะพี่ๆค่ะ Honda Civic นะ เรามีสาขาสองด้วย สาขาสองรู้สึกว่าจะมีสีดำแต่เป็นตัว E ตัวนี้จะเป็นสีขาว แล้วก็จะมีตัว อี แอล อ่ะ อี แอล ไปไหนไม่รู้แล้ว จะจอดอยู่ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็น Civic เอฟ ซี คันนี้นะคะ ค่าตัวจะอยู่ที่ราคาเขาจะค่อนข้างแข็งหน่อยนะ จะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด จะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปีสิบเก้า ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปีสิบเก้า พี่ๆขาคันนี้ไม่แสนห้า Honda Civic เนี่ย เขาจะดูทรงสปอร์ตเนาะ จะแตกต่างกับ Altis ค่ะพี่ๆขา ก็อยู่ที่คนชอบนี้จะเป็นตัว E ธรรมดา อันนี้ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน อันนี้ปียี่สิบ ไมล์เก้าหมื่นหนึ่ง อันนี้เป็นตัว E ธรรมดา สนใจทักหาน้ำหนึ่งได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ สนใจทักหาได้เลย Camry ก็มี Toyota Camry Camry นะคะ มีทั้งเป็นตัวไฮบริด ไฮบริดจะเป็นตัว อ่าเนี่ยจะเป็นเป็นสีฟ้า จะมีเป็นไฮบริดพรีเมียม แล้วก็ไฮบริดธรรมดา ตัวนี้จะเป็นตัวไฮบริดธรรมดาค่ะ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า ไมล์แสนสี่นะ ก็ใช้เป็นสองระบบนะ จะเป็นเครื่องยนต์ แล้วก็เป็นตัวเบนซิน นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวตัว G หรือถ้าใครที่แบบว่าไม่อยากได้เป็นไฮบริดอยากได้เป็นตัวตัว G ธรรมดานี้ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า อ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูตัวไฮบริดก่อนละกัน ตัวนี้จะเป็นตัวไฮบริดธรรมดา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ประหยัดไป สองหมื่น นะคะ หน้าป้าย แปดเก้าเก้า ก็ลดไปอีก ภายในค่ะ ออปชั่นเขาจะจัดเต็มมากตัว Camry เป็นปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้า แล้วก็มีตัว Memory Set ด้วยนะคะ ก็คือเซตเบาะ เบาะกระจกมองข้าง พวงมาลัย เขาจะเซตให้ คือเราสามารถตั้งค่าได้ ถ้าสมมติว่ามีใครมานั่งของเราแล้วเขาปรับเบาะเนี่ย พอเรานั่งปุ๊บเนี่ย ที่เราเซตแล้วเนี่ย เรากดปุ่มปุ๊บ เขาก็จะปรับให้เลยนะ ปรับให้เลย ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวพรีเมียมแล้วแหละ ถ้าลำโพงเป็น เจ บี แอล นะ ลำโพง เจ บี แอล ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดพรีเมียม แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน จาก แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พี่ๆขาประหยัดไปเยอะเลยนะคะ แล้วก็มีหลังคาด้วย เปิด เอ่อ สลูปได้นะคะ เปิดสลูปได้ หน้าจอนะคะ ทัชสกรีนนะคะ กระจกมองหลังเป็นออโต้ พี่ๆขา แล้วก็ เอ่อ แอร์สามารถปรับแยกอิสระได้ สาม โซน ซ้ายขวาและด้านหลัง ก็คือปรับยังไง สมมุติฝั่งซ้ายร้อน ปรับแอร์ร้อน ฝั่งขวาหนาว ปรับ เอ่อ <laughs> เอาใหม่ ฝั่งขวาหนาว ปรับร้อน ฝั่งซ้ายร้อน ปรับเย็นขึ้นได้ หรือด้านหลังจะปรับเป็นอุณหภูมิแบบไหนตามใจฉันได้เลยนะคะ ก็อันนี้ก็คือ Toyota Camry นะคะ พี่ๆค่ะ เนี่ยค่ะ มีเป่าลมออกจากเบาะได้ด้วย ด้านหลังเราก็จะได้เย็นสบาย ออปชันเขาเยอะมากๆ ถ้าใครแบบว่าเป็นสาวก Camry นะคะ ชอบความหรูหรา ออปชันเยอะจัดเต็มความสะดวกสบายนะคะ มีให้ครบครันภายในรถน้ำหนึ่ง แนะนำเป็นตัว Camry นะ จะมีถ้าเป็นตัวไฮบริดจะเป็น สองจุดห้า แล้วถ้าเป็นถ้าเป็นเบนซินก็จะมีทั้ง สองจุดห้า แล้วก็ สองจุดศูนย์ ค่ะ พี่ๆค่ะ สนใจยังไงก็ทักเข้ามาดูตัวรถได้เลย อ่ะ ตัวนี้จะเป็น Toyota Camry อันนี้จะเป็น สองจุดห้า Hybrid อ่ะ นี่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ตัวนี้ ตอนนี้น่าจะเหลือที่เป็นพรีเมียมแล้วแหละ ตอนนี้น่าจะเหลือเป็นพรีเมียม แต่ส่วนคันนี้ อ่ะ อันนี้จะแตกต่างกัน ลำโพงไม่ได้ เจ บี แอล นะคะ ตัวนี้เป็นไฮบริดที่ไม่ใช่พรีเมียม ถ้าพรีเมียมจะได้ลำโพง เจ บี แอล เพิ่มเข้ามา มี อ่า เขาเรียกว่าตัว Cruise Control Adaptive นะคะ ก็คือมีตัวตรวจจับวัตถุหน้ารถนะคะ ตัว Camry เราก็มีค่ะพี่ๆค่ะ สนใจยังไงก็เข้ามาดูตัวรถได้ อันนั้นมันขอพามาดูโซนนี้นิดนึง คลิปนี้พาอัพสต็อกไปเรื่อยๆเนาะนะคะ พาอัพสต็อกไปเรื่อยๆจะได้แบบเห็นกันนะคะ อาจจะได้ไม่หมดเนาะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งก็จะพามาอัปเดตเรื่อยๆ นี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็น Honda City สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีเทาลัมโบ หรือใครที่มองหาตัวนี้ ตัว Mobilio สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน รถครอบครัวค่ะ Yaris Ativ เราก็มีนะคะ Yaris Ativ เราก็มี ตัวนี้ Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน อ๋อ ปียี่สิบสาม ไม่สองหมื่นห้าพัน ตัวนี้ปียี่สิบสามนะคะ หรือใครชอบสีนี้ พี่ๆขา สีนี้สีสวยจังเลย ตัวนี้นะคะ ได้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสาม เหมือนกัน สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบเอ็ด ไม่ อุ้ย คันนี้รถยึด ไม่หนึ่งหมื่นสองพันโล สนใจทักมาได้นะคะ พี่ๆขา ดูสภาพตัวรถได้เลย อ่ะ คันนี้นะคะ เป็น Toyota Yaris Sport สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ สามหมื่นแปดพัน โล อ่ะ นี่ก็ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ หมื่นหกพัน ไมล์น้อยทั้งนั้น สนใจคันไหนทักหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ พี่ๆขา นะ หรือว่าจะเป็นตัว High Cross Yaris High Cross นะคะ ก็อาจจะกว้างกว่า ยกสูงกว่านะคะ ตัว Yaris ธรรมดา อันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบ ไมล์ แปดหมื่นแปดพัน โลค่ะ พี่ๆขาสนใจคันไหนก็สามารถเข้ามาดูตัวรถได้ เครดิตดี อัพจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ มีทั้งรถกระบะนะคะ รถครอบครัว ถ้าใครสนใจยังไงนะคะ ทักหาน้ำหนึ่งได้เลย ตัวนี้เป็น Toyota นะคะ ซี เอช อาร์ ปี สองพันสิบแปด หรือเปล่า สิบแปด สิบเก้า ปี สองพันสิบแปด นะคะ เออ สิบเก้า ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน สนใจทักมานะคะ นี่ค่ะ รถกระบะเราก็มีนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะ พี่ๆค่ะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มีวารันตีหลังการขายให้นะคะ มีบริการฉุกเฉินให้ ก็สนใจเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะมาอัปเดตสต็อกให้รับชมกันเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าใครสนใจ Fortuner พี่ๆค่ะ เข้าไปดูเลยน้ำหนึ่งรถ Fortuner มือสอง คัดเกรดนะคะ อันนี้เขาถ่ายคลิปอยู่ น้ำหนึ่งลงไปวันเดียวกันเลย น้ำหนึ่งรถครอบครัวมือสอง พี่เอาใหม่พิมพ์ใหม่ว่าน้ำหนึ่งรถครอบครัวมือสองนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ